สวัสดีค่ะ สำนวนไทยในการสื่อสารวันนี้ ขอเสนอสำนวนที่ว่า กระโถนท้องพระโรง กระโถนท้องพระโรงสมัยโบราณ เป็นภาชนะที่วางไว้สำหรับให้ใครๆบ้วนน้ำลายหรือน้ำหมาก ใครตกที่นั่งเป็นกระโถนท้องพระโรง ก็เท่ากับเป็นคนกลางที่ต้องคอยรับคำตำหนิติเตียน หรือคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาของบุคคลหลายคนในวงงานอยู่เรื่อยไป สำนวนนี้ใช้เป็นคำอุปมาอุปไมย หมายถึงผู้ที่ต้องทนรับคำบ่นจากผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา เช่น คนที่อยู่ในภาวะเช่นนี้อาจจะบ่นว่า ดูเถอะ เขาเห็นเราเป็นกระโถนท้องพระโรงหรือยังไงนะ อะไรอะไรก็มาลงที่เราทั้งนั้น